จะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับ Toy Variety สี่สิบ Up อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน เป็นคลิปสุดท้าย เป็นคลิปส่งท้ายของปี สองพันยี่สิบ แต่ไม่ต้องตกใจเพราะเราจะต้องไปเจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อจ้าทุกคน แล้วก็ปีถัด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 ไปอีกนะจ๊ะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้รู้สึกตื้นตันมากๆเลยสำหรับช่อง Variety สี่สิบ Up นะคะ ที่เจ๊ทำมาได้เกือบร้อยคลิปแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันโตขึ้นในทุกๆวันนะ มีคนติดตามมากขึ้นทุกวันเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe นะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มีสาระอะไรมามอบให้นะคะ มีแต่ความขอบคุณจากหัวใจของเจ้ดวงนี้นะคะ ที่อยากจะมามอบให้กับทุกคนนะคะนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากทุกคนนะคะ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเจ๊ก็สัญญานะคะว่าจะพยายามสรรหาสิ่งดีๆ รีวิวดีๆ แล้วก็สิ่งที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็มอบความสวยความงามแบบอมตะนะคะ ให้กับหลายๆคนทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องเจ๊นะคะ เราก็จะรู้สึกดีใจทุกครั้งเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคนที่ที่ติดตามนะคะ เจ๊บอกได้เลยนะคะว่ามันเจ้มจนขึ้นในทุกๆปีจริงๆนะคะ ก็หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีโรครุมเร้านะคะใน ประเทศไทยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะผ่านไปด้วยกันนะคะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่บททดสอบหนึ่งสำหรับช่วงชีวิตหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพอมันผ่านไปเนี่ยเราก็จะกลับมามองว่า เออ เราก็ยังผ่านมันมาได้นี่นะ ก็หวังว่าปีหน้าทุกคนจะติดตามเจ้อีกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในปีหน้า ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดอะไรก็สมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ